อุ้มคุณอุ้มทันทีอย่าถึงมือลุงนะ ประกบสองคนอย่าถึงมือลุงก่อนพาเข้า
แอมโมเนียกระเป๋าแอมโมเนียในกระเป๋า
น้ำเอาน้ำมาหน่อยดิ
น้ำอย่าเพิ่งน้ำอย่าเพิ่ง
น้ำอย่าเพิ่ง
น้ำอย่าเพิ่งให้นะครับหายใจลึกๆนะ
เดี๋ยวนี่ ประกบลุงด้วยนะเดี๋ยวลุงมาเป็นเรื่อง ไอ้ตัวเล็กใจเย็น
กันลุงไว้ก่อนกันลุงไว้ก่อน ใจเย็นครับใจเย็น
ตัวเล็กเงียบเงียบเงียบ
แม่ ปล่อยแม่ แม่มาแม่อุ้มก็ได้
เรียกพี่ไปเจอยังไงจำแม่ได้ไหมลูก
ใบไม้ปิดอยู่
ใบไม้ปิดอยู่
ครับใบไม้ปิดอยู่ที่คลอง
อยู่ที่คลองข้างล่าง
ครับอยู่ที่คลอง
คิดถึงแม่ไหม ให้กินน้ำไปได้ไหม
พ่อเป็นลมไปแล้ว
ทางแม่เด็กและญาติแจ้งมาว่า มีหมาตัวหนึ่งที่ว่า เขาสนิทกับเด็กมาก แล้วเขาก็ วิ่งออกมาจากในป่ามาเห่า ปุ๊บแล้วก็เขาก็วิ่งกลับไปในป่าอีกแล้วก็วิ่งออกมาเห่าอีกอย่างนี้ครับ
อ๋อค่ะอ๋อ3 กิโล
ไปครับ
3 กิโลอ๋อก็คือเขาสังเกตว่าหมาตัวเนี้ย มาเหมือนบอกเขา
ใช่ครับ
ก็เลยแจ้งทางมูลนิธิให้ไป
ให้ทางมูลที่กระจกเงาครับที่กระจกเงาเลยก็ขอกำลังจากฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ที่กระจกเงา ว่าขอกำลังอาสาและพนักงานร่วมค้นหาในวันนี้ครับ มีลุงคนหนึ่งอ่ะ แกขี่มอเตอร์ไซค์ มาบอกตาของเด็กว่า ทางเด็กว่าแกเจอเด็ก อยู่คนหนึ่งไม่รู้ว่าใช่ไหม อยู่ที่กระท่อมตรงลำธารนะครับตรงลำธารแล้วก็ ตาแกก็ว่า น่าจะใช่แล้วแกก็ตะโกนเรียกไม่มีใครได้ยิน แกก็เดินลงจากเขาครับ จากเขาวิ่งลงมาแล้วแกก็มาเรียกพวกเราที่อยู่ข้างล่าง บอกว่าเจอเด็กแล้ว ส่วนไปเจอเด็กครับเจอเด็กในลำธาร เป็นลำธารเล็กๆครับเป็นกระท่อมแล้วก็เจอลำธารเล็กๆจะลงไปค้นหาเด็กจะอยู่ตรงหญ้ามันเหมือนกับเป็นหญ้าคือลุงคนนั้นบอกว่าได้ยินเสียงเด็กแล้วก็ มันจะมีหมาตัวใหญ่อยู่ที่กระท่อมของลุงคนนั้นด้วยลุงนั้นก็บอกว่าหมาตัวนั้นจะไล่กัดเด็ก แล้วเด็กก็วิ่งขึ้นไปบนเขาอีก วิ่งไปบนเขาแล้วลุงคนนั้นก็ไม่ทราบว่าเด็ก จะลงมาอีกไหม แต่เราก็เชื่อว่าเด็กก็น่าจะลงมาครับ แล้วก็เราก็ค้นหาที่ตามลำธารนั้น ก็ไปเจอเด็กครับ